ย้อนเอาข่าวเงามาฝากตอนอพี่น้องหมู่จุ้มสายงานอันอยู่ไว้ติดไกตีจำ้ำถอมไว้อยู่ในอจอมเมาคําอยู่กอลีมันแนวค่ะเตียวตั้งคู่ลองเครื่องเจ็ดน้ำนะเครื่องเจ็ดน้ำอันนั้นะนะครับนะตีเท้าเท้าขามีไว้อยู่2เครื่อง2องอันะนะ,ะเครื่องเจ็ดน้ำเขาหนึ่งนะเพราะว่าเขากินอนหนึ่งมันจะเป็นน้ำนค่ะเป็นน้ำอันมีเกลเล่หวะนะน้ำมีเกลแล่ที่ปั่นแข็ง ปันลองอ่าลูกในตัวเฮากําเนิดนะกินยาวไอ้ใดมันสิเฮ็ดให้ลูกเฮาในตัวเฮาเนี่ยมันอําอ่าเพิ่นเฮาว่าไข่ในลูกมันอําเซงไว้เนี่ยเินว่าน้ําแในคณะน้ํามันอยู่ในสภาวะมันบ่ไว้อยู่กัไนได้ยาก,กเป็นน้ําอันมีออกซิเจนสูงอ่าพอกินยาในที่เฮโควิดไหลอ่าสาม,มารถเป็นน้ําอันจืนใสอ่อันเตจ,จัดไหลเินวา่า KDF 55นะ ตอนในคณะนะมันเดียวจะออกปันลองอันอัมลีเหมือนเึงเป็นกล้องทนี่ไหนคณะย่อกหมายโทนสองมาเป็นหน่ำอันมีดิดเป็นด่างนะคะน่าพีเฮนะพีเฮมันดียอยูอ่หมกในเลือดกวนเท่านั้นคะ่ะเพราะกินนํำอันออกตีเครื่องแจ็ดน้ำย้อ,ยอนวอเทอร์เ,รเท่านั้นจะจอยไหลในะคณะตนะีเฮให้เหลือดเท่าจึนจะใส ยาวกเตรียมมีกล้องมีเยยาอันเป็นใส่มาตินแนน้ำเสกอลีเป็นเฮธาเฮธสวนเสกอรีอันนี้จดแจดออกไรในคณะเยาวกเป็นหนํำอันเลือดเสมันมดมันจืดมันใสเยาวนะครับมันจะเป็นนํำอันมีแหงแม่เล็กในคณะแหงแม่เล็กอันนั้นห้องว่าสแนกนั่นในคณะพวกกินเยาว์เนี่ยมันจะกลายเฮธไทยเหมือนเจ้างในตัวในก้อนเัาจะมีคำว่คุรลองค่ะอัมบยาห้าอัมวา เป็นเล็กคีเมงเป็นกุลองลองอันมันขับมาอยู่ในตัวเขาเนี่ยเพราะเขากินน้ำอันมันผ่านแม่เล็กออกซิเจนได้ในขณะมันเดมาแม่เล็กํานั้นเพรว่าั้นแนกนั้นมันดีเฮให้กุลองลองอันขับมาอยู่ในตัวเขาั่นเดียวออกแปดไรยในค่ะกัในเดยอนขอดยอดว่าหนึ่งมันอ่ำไรตื้อไฟฟ้าในคณะเหมือนเจ้าหนังทีเขานอกคาแนลผุยเห้นในกอไรกินกําเนิดขาเนี่ยเขากินน้ำอันเจ็ดเจ็ดคณะในเมื่อแล้วขา เอาออกมาให้ไหนนะมันจะเป็นน้ำอันโหลดตื้อไฟฟ้านะอําโหลดตื้อไฟฟ้าทวนสองมามันมีการามันมีใส่กลองอยู่เจ็ดต่อกลองอาศาักการก้องการแจดน้ำในจะมีหมอกสิบปีหนึ่งกูน่จะอ,ออกมาสูกมาล่างไลนะล่างไร,งไรอันในสี่ปีหกปี8ปีต่อฮอด10ปีนะกาขัน เมื่อเลี้ยวในงินว่าเมืองมานติคึืนกาขันมันเน่ยค่ะเพราะนั้นแหละคืนมา18เนี่ยมันเด่นนำคะนะเพราะว่าไผไปมีแลเแต่ไรจับตัดใจในเฮาค่ะย้อนฝกัตอนมาเฮาคากินมันในหนึ่งพอนหลีมันนะเฮเทไทยอิ่มน้ำไว้สองเอามาสุกล่างหูงเขาล่างพักนะมันก่อเฮ็ดไทยพักในปือ้อกีนะเยาก่อพอเฮากินเน่มันหมออิ่มไว้นะกน อันหักตัวเจ้าเก่าและมีเงินมีคําว่าซื้อน้าเปินกนิ่นหนึ่งมันเป็นน้าอันเปินใสเปินห้องวาสารส้มนะพอใส่ห้องอ่ามันเด็ดมักคำอ้อคาในลูกในโตเฮาเนี่ยอันในเปินห้องวาเยียยาอันมันคํามาอันในเด็ดแจดออกไรค่ะอันในเด็ดแจดออกไรคเนะอตื่นล้างกาขันมันใจง่ายอันในก็ย้อนมาฝากตอนเมื่อไรก็เมื่อเด็ดซื้อเลยซื่อเมื่อเปินไปตันเลยคืนกาขันมันในอันในเป็นเปินห้องวานะาอ่ซุ้มนะก็วเฮา คู่ข่าวเงาเลยแตบตัดใจซื่อกวมนั้นเขาขายย้อนมาฝากตอนให้อาปีน้องอันไปมีแตบตัดใจซื่อตือเอากัติดตังไว้จีเฮิร์นตีจอมมา้าคําย้ำในก็เดมี่ไว้อยู่ในคันอ๋อเมือนในย้อนมาฝากตอนเป็นน้ำแร่เป็นน้ำออกซิเจนสูงเป็นน้ำอันมีต่างหมดจืนใสนะยายก็มีฤทธิ์เป็นด่างเฮกังโยก่าโควิดกินสา ย่อก็เป็นน้ำอันมีอ่าสแนกนะผ่านกันในนะเป็นน้ำอันกินออกตีเครื่องแจดน้ำวิยญาวอเตอร์พี่น้องเขาแต่ตัดใจเสก้ำดีคะไม่สุขะ